ครับหลังจาก เพาะ ลงใส่ถังทรายนะครับ นี่ครับต้นสมอ หากออกครับทุบหัว แล้วก็ บางเม็ดก็บออกแล้วครับมันคือดีเสียไปละ อันนี้มีโอกาสครับ นี่ยังดีอยู่ อันนี้ยังปากได้นะครับ ตอนนี้เรามาลงถุงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังแยกใส่ถุง นี่นะครับ แตกใบ นะครับ สมอไทยนะครับสมอไทย สมอไทยตอนนี้ งอก ก็เอาใส่ถุงดำเตรียมเอาไปปลูกต่อครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว มาที่เดี๋ยวสิมาอัปเดตว่าปลูกต้นยังต้นยังไง เพาะต้นยัง ได้ผลครับได้ผลนี่กำลังอาครับ กำลังอานอกำลังออก ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับผม